แล้วจะเอาอะไรมาปกป้องกันล่ะ จะอะไรมาปกป้องพระพุทธศาสนาถ้าไม่เอาหลักธรรมหลักวินัยมาปกป้อง ต้องการรวมพลังอันยิ่งใหญ่ของชาวพุทธเหล่าทั้งพระเถรเณรชีวสิกา เอาอะไรมารวมพลังใหญ่ถ้าไม่เอาหลักธรรมหลักวินัยล่ะ นั่น จะเอาเพียงโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองอยู่กันเหรือไม่มีในหลักคำสอนนี่ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นี่คือคำสอนนะ แต่พระไม่มีพระวินัยครองใจก็ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะนะ แต่แล้วเป็นพระธรรม ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ แล้วจะเอาอะไรเป็นเครื่องวัดกันล่ะ เราไม่ได้ติดตำราแต่นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม แม้พระพุทธเจ้าเป็นผู้บัญญัติหลักธรรมหลักวินัยพระองค์ก็รักษาปกป้องดูแลเพื่อใครเพื่อพวกเรา เราต้องเข้าใจด้วย นี่เราก็ไล่ไล่เราที่นี่เราเลยไปสละตายอยู่ที่ กุฏิหลังนั้นที่ลูกเห็นนั่นแหละ โอ้นั่งตลอดรุ่ง เอาละเมื่อจิตมันไม่ยอมลงกันได้ มันประวักพระบงตายไปข้างหนึ่งตั้งจัดเลย เราจะไม่ลุกจากที่ แม้ร่างกายจะแตกสลายกระดูกจะผุพังไปเลือดจะหมด เหือดแห้งไปเราจะไม่ลุกจากที่ เราต้องการรู้ต้องการเห็นธรรมะขั้นนี้ เอ้ยเป็นการที่บอกว่าสลัดตายในการนั่งข้ามเวทนาครั้งแรกที่กุฏิหลังนั้น หกโมงก็ทำวัดเด่นปุ๊บปั๊บเรียบร้อยเริ่มเลย ทำวัดเสร็จแล้วเราก็เริ่มเลย นั่ง ไม่หลับตานะ ลืมตา สู้กับเวทนา โอ้ทีนี้จะบอกว่า เหมือนกับไอ้อะไรล่ะ เหมือนกับกบเขียดเอาเกลือทาอย่างนั้นแหละ สั่นสะท้านกระเทือนไปหมดทั้งร่างกาย กระตุกไปหมดนะดูไปอย่างนี้เลยนะ ตาลืมดูเป็นปกติมันปวดเนี่ย ปวดจนสุด หูอื้อตาลาย ปวดจนสุดนะหูอื้อตาลายนะ นั่นแหละที่บ้านโนนตุ่นนั่นแหละนี่แหละก็เพราะว่ามีไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ความไม่ดีภายใน กติพระรูปนั้นแหละที่เขาว่าเราที่เขาจะไล่เราออกจากบ้านออกจากวัดแต่เราไม่ได้สนใจไง จิตมันเริ่มขยับ เราไม่ยอมให้มันขยับเราเหยียบมันลงไปอีก <laughs> ซัดเป็นอยู่อย่างนั้น มันจะถอนมันจิตมันก็ตุกมันมันเห็นร่างไงมันกระทาน โอ้ย ปึกตักตึกตักปึกปักปึกปักปึกปักตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ นึกเราก็เคยนี่หนึ่งเวลาที่เราเอากบเอาเขียดเอาเกลือทามันเป็นยังไง นั่นแหละลูกมันเป็นอย่างนั้นแหละ โอ้ยเนี่ยมันตึบตับตึบตับมันดิ้นไปหมดเลยนะ ลืมตาดูอ้าวถึงไหนถึงกันแล้ว ปรารถนาพระนิพพาน เอาร่างกายนี้เป็นพุทธบูชา บูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลาปรารถนาสิ่งเดียวก็คือจิตอรหันต์มหาปรินิพพาน ใครจะกล้าลองดูที่ ตายกันไปข้างหนึ่งนั่นแหละแล้วว่า ซัดไปอยู่อย่างนั้น มันปวดสุดปวดที่อยู่กุฏิหลังนั้นลูกก็เห็นนี่พาลูกไปถ่ายภาพไปอยู่นี่ มันปวดสุดปวด พอปวดโอ้ยมันปวดสุดปวดเนี่ย พอมันปวดสุดเข้ามานี่ มันร้อนนะมันร้อนเหมือนกับไอ้นั่นน่ะเหมือนกับนั่งอยู่ในถ่านเพลิงเลยนะ เหมือนกับทุกอนูทุกปรมาณูนี่เหมือนกับเข็มแหลมนี่ทิ่ม โอ้ยตึบตับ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  แต่สติไม่ยอมห่าง ใจไม่ยอมถอนซัดกันอยู่อย่างนั้นเนี่ย พอมันปวดนะมันร้อนสุดร้อนมันมันก็ชาที่ นี่แหละช่วงมันชานี่ไม่รู้สึกตัวเลยนะ คือไม่มีความรู้สึก มองดูนะปวดมันไม่มีแล้วเพราะว่ามันชา อืมพอมันชานี่ มันก็ชาขึ้น มาเรื่อยๆชาขึ้นชาหมดทั้งตัว พอชาหมดทั้งตัวตัวมันก็ใหญ่ขึ้นที่พองขึ้นพองขึ้นเหมือนกับอึ่งอ่างนี่เนี่ย นั่นแหละ พองขึ้นพองขึ้นกุฏิหลังนั้นก็คับกุฏิเลยนะ มันก็ดันกุฏิขึ้นดันกุฏิขึ้นนั่นน่ะกุฏิมันมันมันก็กุฏิหลังไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะมันเต็มกุฏิเลยนะก็ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นก็เหมือนกับไอ้ไอ้ วัสดุหนึ่งที่มัน กำลังจะมีพละกำลังดันกุฏิให้ระเบิดนั่นแหละ ล่างมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น <laughs> นี่มันก็แตก เหมือนกับ ดินหินเหมือนกับดิน ที่ถูกน้ำแล้วมันแตกระแหง เริ่มดังปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กขึ้นนะมันก็ดูอยู่สติจ้องอยู่อ้าว ปรารถนาสิ่งเดียวก็คือจิตอรหันต์ปรารถนาสิ่งเดียวก็คือพระนิพพาน มันมันเต็มที่ของมันไงแตกออกดังปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักขึ้นตูมเลยนี่แหละ นั่นแหละช่วงนั้นแหละร่างระเบิด กุฏินี่นี่ก็จะบอกว่านี่ระเบิดทั้งกุฏินะในความรู้สึกนั่นนะ เพราะร่างมันระเบิดนี่เหมือนเราเอาระเบิดไปไว้ในกุฏินั่นแหละ ปลิวสนั่นหวั่นไหวในความรู้สึกนะ ร่างกายหาย เงียบไป ไม่มีร่างกายเหลือแต่ผู้รู้ ที่เห็นลมใส สะอาดที่สุด เป็นคู่หนึ่งวิทเข้าออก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 แล้วก็ดับเพิ่มหายเงียบเลย นั่น ระดับไหนล่ะ กล้าไหมล่ะ โน้นจนถึงเช้าจนถึงช่วงเช้าจะไปบิณฑบาต ค่อยรู้สึกตัว แต่ก่อนจะรู้สึกตัวนี้ มันไม่เหมือนหมู่ที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ เออมันปุ๊บ ก่อนที่จะรู้สึกตัวนี่ลมจะขึ้นก่อน เฉพาะลมที่ใสๆเอง อยู่กุฏิหลังนั้นแหละบ้านนนตุนนั้น เห็นไหมล่ะเลือดนักรบเลือดนักสู้ หวังมากหวังผลหวังหลุดหวังผลเดี๋ยวก็จะไปบอกว่า อะไรล่ะ ทำค่อยเป็นค่อยไปทำสบายสบายเล่นเล่นหัวหัว เฮ้ยพวกผีบ้า พวกไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา บวชมาเพื่อหาอยู่หากินทำสมาธิเพื่อหลอกกินขนมข้าวต้มเขาแค่นั้นแหละ ไม่ได้ทำสมาธิเป็นสัมมาสมาธิเพื่อมรรคผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นนั่น มันก็ลงกันไม่ได้นะลูกนะ เข้าคอร์สพอได้ ใบประกาศนียบัตรดังที่เราให้ฟังนั่นแหละ มันมีเลยในพระพุทธศาสนาไม่ได้สอน โน่นมันต้องสละเป็นสละตายจึงจะสามารถคว้าชัยชนะ ในการโค่นพญามารในจิตในใจของตัวเองได้ ลองดูที่ เหี้ยพวกเรานี่เราไม่ฟังง่ายๆหรอก ถ้าปฏิบัติไม่ถึงระดับนั้นน่ะ ค่อยเป็นค่อยไปมันไม่ ไอ อะไรไม่ลำบากง่ายๆบางคนไม่ได้ผ่านนี่นี่ง่ายๆโอ้ย มันจะง่ายแค่ไหน ที่เป็นฆราวาสโน่นเรานี่นะ สละเป็นสละตายจริงๆในการในในการทำจิตภาวนาเนี่ย จนหมู่จนคณะ ไอ้จนเราอยู่กับหมู่กับคณะไม่ได้ก็เรื่องนี้แหละ พอออกจากภูเมงตอนนั้นแหละพูดให้ฟังที่ลูกเขาอยู่บ้านนั้น บ้านหนองนางบงนั่น เลยเข้าไปนั่นก็เป็นวัดหลวงปู่บุญทันไง เราเคยอยู่นั่น อยู่นั่น เป็นเดือนนะ หุยภาวนาดีมากที่กุฏิหลังนั้นเดี๋ยวนี้พังลงไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ อืมพวกกระรอกกระแตมันเยอะพวกลิงเข้ามาหาเรื่องตรงนั้น ตรงนั้นมันมันมันเป็นอะไรแล้วนะสมัยก่อนนี้ พระเขาก็อยู่ข้างล่างเรานี่แหละขึ้นไปอยู่ข้างบนรูปเดียวเรา นะเวลาที่จะฉันนี่แหละมีพระรูปหนึ่งเนี่ยออกจากศาลาแดงวัดป่าศาลาแดงวัดหลวงปู่สูมหาโสกสโปไป ไปเจอกันนี่แหละ ไปโอ้ยไปซัดเราที่ ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้อะไรนะก็เวลาฉันนี่ก็ ไม่รู้คุยกันเรื่องอะไร เสกิยวเกติภานี่ไม่ดูแลไอ้ไม่ศึกษาและไม่ปฏิบัติตามมันบวชมาหายมันอะไรอ่ะ ถ้าจะพูดจำเป็นต้องพูดในบางสิ่งบางอย่างให้กลืนอาหารลงไปซะก่อน ตั้งสติให้ดีในขณะพูดนั้น เมื่อจำเป็นต้องพูด ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูด นั่นเสกิวะเกจิผ้านั่น มันก็มีอยู่นี่ก็ศึกษากันทุกคนนี่อันนี้เขาไม่ศึกษาที่มาซัดเรานี่น่ะ เราคอนน้ำไป เขาเราเห็นเขาหาบน้ำ แล้วก็อ้าวทำไมต้องหาบน้ำด้วย พระมันหาบน้ำไม่ได้ คอนได้หามได้เข็นได้ แต่หาบไม่ได้อะ คอนน้ำได้ นี่หาบน้ำ ตูดแปลงไปแปลงมาอยู่นั่นเราก็เลยมันไม่ได้อ่ะ ซัดเราเลยลุมเราเลยนั่นน่ะ มันก็จะฆ่าเราที่ พาลูกนี้แหละ ถ้าคิดว่าตัวเองเลือดประเสริฐ จะเหาะได้นั่นนู่นไปอยู่ป่ารูปเดียวนู่น อย่ามายุ่งกับหมู่กับพวก เขาไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสเลยไง เรานี่หวานนมขมกลืนจริงนะ เราบวชใหม่ๆนั้น แค่นี้เดี๋ยวพากันบวชมา บวชมาเพื่อเป็นมหาโจรปล้นศาสนานี่เหรอ บวชมาเพื่อหาอยู่หากินนี่เหรอ บวชมาไม่มีความศรัทธานี่เหรอ ภายในใจมันต่อต้านหนักเลยมันไม่ได้ลงใครนะแต่มันไม่ได้แสดงออกแค่นั้นเอง นั่นนี่กามานนตุน เป็นวิบากกรรมเรานั่นแหละเพราะกามานนตุนพระรูปนั้นก็ซัดเราอีกอย่างที่พระเราให้ฟังเมื่อกี้ก็ไล่เรานั่นแหละ นั่นแหละจิตมันปั่นป่วนที่ ไม่จิตปั่นป่วนอ้าวมันต้องลงกันที่ฐานของจิต จึงตัดสินปัญหาสละตายในการนั่งภาวนานั่นแหละ โอ้ที่จะบอกว่าร่างระเบิดนะลุงเวลามันเวลาจะถอนนี่มันก็จะเห็นลมคู่นั่นแหละคืนมา พอเห็นลมคู่นั้นคืนมาร่างไม่มีนะ เหมือนกับอิฐแดงนี่แหละก่อเป็นฐานเหมือนกับก่อพระพุทธรูปนี่แหละตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับขึ้นมารู้สึกว่าหนัก ที่ฐานนี้เลยเรียกว่าฐานของจิตฐานของจิต มันเป็นเป็นอิฐแดงนะไม่ได้มีร่างกายนะ ก่อขึ้นเป็นขากำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ ก่อขึ้นมาเป็นตัวก่อขึ้นมาเป็นแขน เหมือนกับทำเป็นรูปปั้นนี่แหละ ก็ดูอยู่ มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเราแต่ไม่มีตัวตน ดูที่เพราะตัวตนมันระเบิดไปแล้ว เห็นไหมล่ะ ตัวตนมันระเบิดไปแล้ว มันไม่มีเลยตัวตนเดิมเดิมนั่น ก่อขึ้นมาถึงคอ พอ ก่อถึงคอ ลมตัวนั้นมันก็เลยรวมลงมา ก็เลยเป็นรูปเป็นร่างเป็นปกติ หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ ขยับแขนลองดูขยับขาลองดูในในช่วงที่เห็นว่าเป็นอิฐแดงๆนั่นแหละเป็นร่างมนุษย์แล้วก็ขยับดูขยับดูมือมาเอ๊ะไม่ได้แต่ว่ายังลุกไม่ได้ มือขยับได้ก็เลยหาวิธีเอามือทุบทุบขาทุบเลยพอได้แต่ขาข้างหนึ่งใช้ไม่ได้ ใช้ได้ขาข้างเดียว คว้ากับกุฏิหลังนั้นน่ะลุกขึ้น ขาข้างหนึ่งรูปเดี่ยงเดี่ยงรูปรูปเดี่ยงเดี่ยงรูป <laughs> อยู่อย่างนั้นเจ็ดวันบิณฑบาตเอาขาข้างเดียวไป ระดับไหนล่ะเอ้าสลัดเป็นสลัดตายระดับไหนจนวันที่แปด ขาข้างนั้นค่อยปรับสภาพปกติ ระดับไหนล่ะ นี่เราเลยไปคุยกับพ่อแม่ครูอาจารย์รูปหนึ่ง โหระดับนี้เฉยเลยการนั่งภาวนานั่นว่า ผมได้ยินพ่อแม่ครูอาจารย์พูดให้ฟัง ตั้งแต่ เรื่องนี้แหละเรื่องหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่เสากันตะสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ลูกศิษย์ลูกหาเล่าต่อกันมาว่านี่ท่านนั่งถึงระดับนี้สละเป็นสละตาย ยอมมอบกายถวายชีวิต เอา กายนี้ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เป็นการปฏิบัติบูชา ท่านว่าเมื่อร่างกายมันระเบิด ร่างที่ได้ใหม่นี้เป็นธาตุกายสิทธิ์ อืมเราก็ฟัง ธาตุกายสิทธิ์ที่ไหนเราว่า เราฟังครูบาอาจารย์พูดเราก็ฟังแต่ทางในมันก็ค้านดิธาตุกายสิทธิ์ที่ไหนเราว่ามันมีขี้มีเยี่ยวมันมีเวทนาสุขมีทุกข์อยู่นี่แล้วว่า มันจะเป็นธาตุกายสิทธิ์ไหนมาอะไร เห็นไหมล่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พูดให้ลูกให้หลานฟัง ก่อนที่จะเข้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โอ้ยเอาจริงเอาจังจริงๆนะ จากนั้นขาข้างนี้มันก็เสียมาตั้งแต่นู่นแล้ว รูปเดี่ยงเดี่ยงรูปรูปเดี่ยงเดี่ยงรูปมาเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี้ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ ไม่สนนี่คุ้มค่าที่สุด เป็นการทำจิตภาวนาที่คุ้มค่า เพราะได้แจ้งแทงตลอดว่า กายกับจิตต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ รู้แจ้งแทงตลอดว่าร่างกายนี้เป็นเพียง อิฐหินปูนทรายหรือเป็นธาตุทั้งสี่เรียกว่าดินน้ำไฟลม ประชุมกันตั้งเป็นก้อน และเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาช่วงที่มันถอนออกมาใหม่ๆนั่นแหละอ๋อนี่ธาตุดิน นี่ธาตุลม นี่ธาตุน้ำ นี่ธาตุไฟ แต่ว่าธาตุดินจะขึ้นก่อนนะ ตั้งกันตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตึ๊บกับธาตุน้ำมันจะรวมกันมาคือรวมกันคือจะรู้ เพราะว่าอาศัยอิฐ ที่ประสานกันที่มีธาตุน้ำเป็นตัวเชื่อมกัน วางปึ๊บปั๊บขึ้นมานี่ดินกับน้ำ รู้สึกตัวไม่ใช่ธาตุไฟก่อนเป็นธาตุลม นี่ที่มันถอนถอนอย่างนี้นะใครจะค้านก็ค้านนะเพียงพูดให้ฟังแค่นั้นที่เป็นธรรมทานนะ มันถอนมาเป็นอย่างนี้ธาตุดินกับธาตุน้ำเริ่มขึ้นก่อน นี่ธาตุใหม่ของหลวงปู่นะ ช่วงที่นั่งข้ามเวทนานั่นนะ ธาตุดินกับธาตุน้ำรวมประชุมกันตั้งเป็นก้อนก่อขึ้นมาเป็นร่างกาย จากนั้นธาตุลมก็เข้ามาอิงอาศัยพร้อมกับธาตุไฟยังให้ความอบอุ่นรู้ว่าเป็นร่างมนุษย์ขึ้นมา เราต้องเข้าใจด้วยนี่ นี่คือความเป็นจริงทางด้านธรรมจิตภาวนาที่เรียกว่าสัมมาสมาธิ รวมไปถึงทางมรรคแปดนี่สมบูรณ์บริบูรณ์ รวมก็คือศีลสมาธิปัญญาตอนนั้นสัมมาสมาธิสัมมาสติ รวมอยู่บั้นนั้นเลย บั้นปลายสุดท้ายเลยเพราะมีสติเต็มที่เมื่อร่างมันคืนมานั่นน่ะ ในการประชุมกันตั้งเป็นก้อนระหว่างธาตุดินกับธาตุน้ำพอธาตุดินกับธาตุน้ำประชุมกันตั้งเป็นก้อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก่อเป็นร่างกายขึ้นมาปั๊บตอนนี้ธาตุลมก็เข้ามาอาศัยเมื่อธาตุลมเข้ามาอาศัยปั๊บธาตุไฟยังให้ความอบอุ่นเป็นร่างกายขึ้นมาปกติ หลวงปู่รู้อย่างนี้นะ แล้วแต่ใครจะค้านค้านเราก็ไม่เข้าไปเข้าข่ายเก่งพูดให้ฟังเป็นธรรมทาน ถ้าใครแน่ลองดู จะไม่ได้ค้านกันไง